เนี่ย
เด้เฮอตจิต มาลกขนนกตัวนี้ซอยนกเขาตัวนี้นะ นกเขาแซ่บได้จีเนาะ
มันยามนี่
มันบ่ ล้างก่อน ล้างจ้ะ พักแล้วนะบัดนี้ เป็นน้ำแห้งคนเลย ต้องใช้เป็นน้ำซุปเลย อ๋อตื่นมาจิตเลย กินข้าวมวยโลด
เนี่ย
ว้าวข้าวยังมีนึ่งกินลากินกับเพื่อนแต่จิต
เอาหุงได้
นะ
เอาหุงบ้านนี่
พาลงเกี่ยวข้าว
อ๋อ
เขายังมีมาช้ำ
เมื่อไร
โอ
คือสีสีที่
้รู้ได้แต่จิตได้
คือสีที่พวกนกอ่ะ
มาตัว ตื่นนอนมาอากาศหนาวแห้งทุกคนเลย เอาทักทายสบายดีและก็สวัสดีนะพี่น้องสบายดีช่วงเสาร์ได้
นี่กางเต็นท์หนาวอยู่
เสาร์มันก็ตื่นมาหนาวอีหลีโลทุกคนเลย จน กลางเต็นท์นอนได้อากาศนี่ เศร้าอุณหภูมินะเศร้าองศาหนาวเลย
เขาเปิดคืนนั้นนกไปจ่าบ่
ยังมีล้างหน้าช่วยตาเขาตื่นมากะอากาศมันหนาวน้ำมันเย็นนะ
มันมีตะโกนนกเลย
แต่จิตเพิ่นนอนเท่าแรกเมื่อคืนนี้ห่มผ้านี่ ห้าผืนแล้วโธ่ครับว่าอากาศหนาวแห้งมื้อนี้ปีนี้หนาวต่อปีทุกคนเลย อ้าวมื้อนี้ตื่นเช้ามากับ อาหารดีเกิดแล้วทุกคนเลยมื้อนี้ลาบนกลาบนก แซ่บๆที่เลย
ฮะ
ลาบนก
เจอ
โอ้นี่อยู่คลองนี่ล่ะ นกเขา
ไม่ได้
ดังไฟไหม ดังไฟนี่ มื้อนี้ลาบนกได้ไม่ได้ตอนเช้านี่ นี่
อ้าว
อ้าว ควัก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 
นี่นะ เออ
นกไปจะเบา
มันยามไม่ได้
นกไปแล้ว
เห็นไหม
บัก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 
มันตัวเลื่อยไวเฮ้
อ่ายุบเอา
เฮ้
เฮ้อ คนมาน
ยุบห่อละ
ฮะ เฮ้เลือดมันถือกระตาใครมาเนี่ยฮัน มันหนาวนี่
นี่หันว่าเลยนะกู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 เลย
หนาวนี่การสบายนก เอาแค่โมยฮัน
นะคุยตัวเลย
โอ้ยล่ะ
เห็นให้พูดอ่ะ
อืมแป๊บน้ำเมื่อคืนนี้
เออ
แป๊บน้ำมันก็ เห็นมัน นอนหูได้แม่นมี แม่นมียามหนาวก็ตีเลยอะไรมัน ยามหนาวมันหูยามหนาวนะ
อืม
ไปอาบน้ำเห็นนอนอยู่
นั่นดู
จับเมา
จับเอา
อืม
ง่ายเลย
<laughs> ไปทุกคนวันนี้ดังไฟก่อนนะวันนี้ลาบนกกินแล้วมันนี่ แซ่บๆเลยมันนี้บ่แต่จิตก็ กินข้าวหุงกินข้าวกับบ่แต่จิต บ่
อืม
กินข้าวหุง
หุงหวานนี่
ว่าตัวข้าวตะวันนี่ เอาต้มมือมามีแม่นกินเองจ้ะเนาะ
เอาหุงได้
นะ
ไม่ให้ตัด
เด้อ
มันเป็น
จักเรามือตัวเลย
กี่โมง
ฮะ
กี่โมงแล้ว
นกนี่นะหากินยากไอ้ตัวเลยแล้วมีไม่ได้กินมาได้อันนี้นกเขานี่ก็มัดแซ่บให้ตะจิตเป็นดังไฟก่อน
เจอ เรื่องแจ้งบัด
ลมนะป้าตัวเลยลมแห้งตัวไหน พวกเขาจะจะปีพวกพวก ความลมแห้ง โอ้อากาศหนาวแห้งเลยหนาวแล้วก็หนาวขนาดเลยมืดฝนแล้วก็หนาวโลด ดูขนนกก่อน นกเขา นกเขาหน้า นกเขาขนพ่อยเลยเว้ย ไอ้เจ้าพ่อยของนกเขานะขนพ่อยนกเขา ลงง่ายนะ เกี่ยวเข้าไหมแต่ว่า เขาอีแม่ยังออกมา เขามาตวาดนี่นะ ก็มันเกี่ยวเข้า แต่ว่าไม่ได้ เกี่ยวดมมัน บื้นเพราะได้เกี่ยว แต่คนเข้าช่วยเขาแม่ต้องกิบก่อนมัน ตุยนกยังมีตัวมัน ดิ
เจ็บเอว
นกยังมีตุยเนาะ
ภูเขา
ตุย
นี่กินน้ำของเจ้านี่
มันมันอุ้มไม่นกเขานะ
อืม เล่าตอนเช้ามันนอนนะ นี่นะ มันโคกโคกแล้วนอน หนาวฮะ ไปแล้ว โอ้ปีมันคักนอ
เขานิยมก็เจ็บไปคืนนี้
อะไรอย่างเงี้ย
ยุงก็น่าเจ็บอะไร มันยุงคอย
อ๋อนั่นแหละ
โอ้ย
มาลกไป ไปโน
ตัวนี้ เขาแซ่บได้จีเนาะ
บ้านในยามนี้
มันบ่ มันจะมัน ลาบกินแซ่บๆด้วยมันตัวใด เพราะสิลาบนกกินแซ่บๆนะ
ลาบไร่ของตูแล้ว
ก็ลาบมันล่ะอย่าลาบไม่ได้เลยนั่น
ตุยโน ตุยหยับเนี่ยตุยเดียว ทักเดียวเลย ตุยมา
เดี๋ยวบนุอยู่ จี้ก่อนจี้เลย เข้ามาจากชีได้กินได้บ่มันนี่ลมพัด ไผ่กายหดเข้ามาละ หาวิธีไม่ดีหาวิธีไหม นี่ก็เลยจี้แล้วมันขนาดเลยปอย นกอย่างนี้มันเลยอ่ะ ล้างก่อน ล้างจ้ะผัก มันจะสวัสดจี้ก็ได้ นกอย่างนี้มันเด้ ลาบนกไว้ตายกินข้าวไว้ตายเด้อ ลาบนกก่อน มันได้ ล้างแล้วเรามาพักก่อน พักลาบ นกเขาสิมีมันซ้ำนกเขาเลยนกเขามันเลย จี้ไฟจนหมดเลย อันนี้เป็นอันนั้นนะ เป็นนก อันนั้น นกเขา เครื่องในมันต้มกูเลย ต้มแล้วก็ซดน้ำเครื่องในมัน ซ้ำไก่เลย ซ้ำ ซ้ำไก่น้อย ใหญ่เหมือนกันเลย สองตัวก็ลายเลย ซ้ำไก่ไม่เครื่องหนึ่งสองตัวนะสองตัว คนพักแล้วก็เลย พักแล้วนะบัดนี้ เดี๋ยว มาซื้อเกิดไปนู่นแล้วก็ซิลิโคซื้อแล้วแล้วก็ ให้โคลนก่อนเอาโค โคมันสุกแล้วก็เอามา ซอยผักโบหอมลงไป เดี๋ยวเอออันนี้สุกก่อนเดี๋ยวค่อยโคนะ อันนี้สุกก่อนนะ เพราะว่า เราต้องเอาน้ำ เอาน้ำซุปจากหม้อนี่ ลงมาเสิร์ฟนี่เออมันเออมันหอมนะ ไปไปหาผักก่อนหาเก็บผักเก็บหญ้าก่อนนะ ผักเก็บหญ้าก่อน มาเสิร์ฟลาบนี่ ว้าวกดลมแห้งขนาดเลย มาเอาผักก่อนอยู่ขั้นพายไปละ ผักแต่จิตปูตั้งแต่หึงละ อากาศลม ลมจิตปูพักไปอยู่ แต่หึงแล้วนะ เราไปช่วยลองเบิ่งเยอะแล้วบ่เลยพักไปเบิ่งก่อน โกโก้อยู่ คนนะความลมแห้งนะ มาไปงดไปงดอยู่ลมก็ได้ เออเหงาแล้วจะจิตปูถึงแล้ว นี่ นี่ประกาศนี่เลย ประกาศนี่ กาดกินลาบก่อน จิตบีหดมัน ลกไปบงก็ได้เลยนี่ ตามีลกไปบง กำลังยื้อนะ ยังไงยื้อคักกูเลยพักมันก็ได้ ซอยก่อน ทางกระปูทุกคนเลย จิตปูประมาณเดือนกว่านี่งประมาณเดือนกว่านะทุกคน เขานำไปเลยมันมีเยอะ อดน้ำมีเยอะ ไปมือหั่นก่อนไหม มือล้างน้ำสะอาดแล้วก็หั่น โอ้นกลูกกัน ล้างก่อนบัด ล้างขี้ดินแล้วก่อน หอมเป มาไข่บงโมก่อนหลังจาก ไปเอาผักมาซอยเหิงเติบ อยู่น้ำเฮงผมเลย รถไถนี่เป็นน้ำซุปเลย ใช้น้ำต้มเครื่องในมันเป็นน้ำซุปนะ จังแซ่บ มันจะหอมเลยหอมจวดเลย โคมโคมสุกๆแล้วก็เอามาซุปนะ ใส่เครื่องกับโบหอมนะ หอมได้ใส่น้ำต้มไหมนะ เพราะน้ำต้มมันมีกระเทียมมีไปเลย มันคล้ายลาบไก่ ลาบนก ยังไม่ได้ชิมมึงน้ำต้มเลยจางเลยเค็ม เสียบสุดยอด โน่เลย เลย หิวสด สดแกม แกมลาบ นี่ แซ่บ โรยน้ำหน่อยหนึ่งเลย ขาดไม่ได้ข้าวโพดหอมหอม หอมจั่ว โอ้ยสุกเลยทุกคนบัดนี้ ปรุงก็ปรุงก็สุกแล้วสุกแล้ว ปรุงมาสุกก่อนนะ หางลมมันก่อน ให้มันเย็นนิดนึง ลมพัดแห้งก็เย็นแล้ว พริกโค พริกโคครับไม่ได้เลยพริกโคมันจะหอมเลย ใส่หลายแต่จิตเผ็ดใส่หน่อยนึง เอาโคเข้ามา กินข้าวแล้วก่อนปั้นข้าว ปั้นข้าวแล้วก่อนหาล้างหน้าใส่ตานะ ยังไม่ล้างหน้าใส่ตาทุกคนก็พาไว้ก็ไปกิน พาไปซื้อเวสการนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูเกี่ยวข้าว กินข้าวแล้วก็หายไปกันต่อเขาอีแม่ยังมีมาทุกคนเลย พอจะออกมาตะวันนี่นะเขาอีแม่คาเวเขาออกมาก่อนวัน เขาออกมากัดเลยกลายไปเกี่ยวข้าวหายช่วยไม่คิดแล้วแล้วก็มานอนหายในเมื่อคืนนี้ เสร็จมันเลยชิมก่อน เขาจงเขาอีแม่เลยเลย น้อยดีเลย เขามาเรากินต้มเป็ด ก็เขาไม่เอาเอาเป็ดมาดิ นกสองตัวน้อยๆนี่ มีหัวจงจำ กินต้มเป็ดเอาเข้ามา อืมถูกเลยมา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 ไปเขาเสา นี่ลาบนก ลาบนกนะนกเขา อันนี้น้ำซุปมานะ เป็นเครื่องในมันตับไตไส้พุง นี่โหหางมัน อืมคนเป็นแซ่บมันเลยมันเท่าไรมันจะสอด แซ่บๆเลยอาหารป่า อ่ะเด้อแม่พี่น้อง ข้าวเช้ามาเนี่ย เช้ารีโลมาเนี่ยเจ็ดโมงครึ่งนะตอนนี้ กินข้าวเผาช่วงเผาลงสู่นาเวนางานต่อ คำไม่ใหญ่เลย อืม กระจิตยำหนาวนี่น้ำไม่อาบได้เนาะ อืม
น่าหลายมือหลายน้ำกัน
มีอะไรมือแล้ว วิยำหนาวแล้วก็ ตึงหนาวเลย <laughs> ไปเลยใช่บ่ ใช่บ่
เห็นละ
สุดยอด ตามนกเขา สดน้ำต้มก่อน น้ำต้มมันโน่คักดีเลย ไม่ได้กินถึงได้แบบเมียเนาะ
ก็อันเลย ได้ เออเมื่อกี้
กาดนะ ลกไปบงเราจะมีไว้ ลกไปบง
เออ
พอน้ำมาไปจำที่บนอื่นนี่ บูหันไม่ได้มัน ขึ้นมาสิ่งเดียวมันมีเยอะผักไอ้เนี่ย
ตัว ตอนเบ้มา เขาไปแจ้ง
ไหวเขาเนาะ
โอ้ยแล้ว ไก่หมูน้อย กินแค่เดียว ไม่ไรนะ
เกี่ยวสองมือกันแล้ว ต้มแห้งพวก
มาจ้ะเนี่ย
อืม โหนบอก นี่ แข็งบอก ด่างเจ้าไปดักอยู่ห้องได้หนู ดักห้องตามห้องนะ ดักห้อยได้เลยนะ นกเขามากินตามห้อยได้